พี่น้องครับพี่น้องครับขณะนี้ผู้นำชุมชนมุสลิมของเรานะครับจุดท่าให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงของเราตบมือเป็นกำลังใจเลยครับ นี่คือพี่น้องของเรานะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังว่าที่นายกรัฐมนตรีของเรานะครับจะได้กล่าวปราศัยพบปะกับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณชุมชนมุสลิมนิดนึงนะครับเดี๋ยวภาพสวยงามเดี๋ยวมอบดอกไม้เดี๋ยวก่อนนะครับขอเชิญ ครับ ขอเดี๋ยวจะจัดเวลาให้นะครับจะจัดเวลาให้นะครับ ได้ถูกนะครับ ฮัลโหลเราอยากได้ภาพตอนคลุมผ้าเดี๋ยวจะคลุมผ้าอีกที โอเคนะครับขออนุญาตนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ฟังปราศัย
ต้องเพิ่มจำนวนโควต้าให้พี่น้องได้มีโอกาสไปทำพิธีฮัจญ์ที่ตะวันออกกลางแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราจะประสานงานจัดหาที่พักอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเพื่อพี่น้องจะได้ไปทำพิธีที่ต่างประเทศดีไหมคะที่เมกะก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ แล้วยังไม่พอค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งไหนที่เราจะส่งเสริมให้พี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสายการบินนะคะเรื่องสายการบินที่จะต้องมีราคาพิเศษให้กับพี่น้องหรือรวมถึงจำนวนโควต้านะคะอันนี้ก็จะต้องดูให้ครบค่ะเพื่อให้พี่น้องชาวมุสลิมได้โอกาสไปทำพิธีฮัจญ์ที่ตะวันออกกลางดีไหมคะ
นะครับปลื้มจนน้ำตาไหลเลยครับนะครับท่านจะเห็นว่าความดีใจที่อยากเห็นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะครับ เชิญนะครับเชิญ เดี๋ยวก่อนครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกทีนึงครับ ถ่ายรูปอีกทีแล้วเข้าไปเลยครับ หันหน้าถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังถอยหลังครับข้าง
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.